สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
ข่าวแรกนะครับไปดูข่าวคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์โดยกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพได้เหตุเกิดขึ้นที่ อำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีครับคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น2คนนะครับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมานะฮะขับเข้ามาในบริเวณลานจอดรถของคอนโดสมบัติบุรีครับก่อนที่คนซ้อนจะลงมาจากรถนะครับแล้วก็เดินตรงไปถีบคอรถก่อนนะฮะขึ้นคล่อม รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายนะครับแล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนเนี่ยใช้เท้ายันรถคันดังกล่าวนะฮะแล้วก็หลบหนีออกไปจากคอนโดนะครับโดยใช้เวลาก่อเหตุเพียงไม่ถึงนาทีเจ้าของรถจักรยานยนต์นะครับนำภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนข่าวต่อมาครับเรื่องเศร้า ของชาวนาครับรับจ้างเพื่อนบ้าน200 บาทนะครับให้ลงไป อัดจาระบีเครื่องสูบน้ำบาดาลนะครับเป็นบ่อลึกนะครับ15 เมตรนะครับซึ่งก็เคยรับจ้างแล้วก็ทำแบบนี้เป็นประจำครับโดยในวันเกิดเหตุครับโดยชายคนดังกล่าวเนี่ยไต่ลงไปนะฮะส่วนเจ้าของเครื่องสูบน้ำก็ไปเตรียมเครื่องสูบน้ำนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักพักหนึ่งนะครับกลับมาดูที่บริเวณนาแถวนะครับบ่อน้ำบาดาลก็ไม่พบครับจึงใช้ไฟฉายเนี่ยส่องหาไปที่ก้นบ่อน้ำบาดาลนะฮะซึ่งเป็นบ่อตกแบบมีวงปูนเนี่ยนะครับ ลึก15 เมตรเนี่ยก็เห็นร่างของชายผู้เคราะห์ร้ายครับนอนแน่นิ่งอยู่ก้นบ่อน้ำครับจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจสายตรวจนะฮะแล้วก็ให้กู้ภัยเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาชันสูตรนะครับเบื้องต้นญาติพี่น้องไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับเนื่องจากร่างกายไม่มีบาดแผลของการถูกทำร้ายหรือการถูกฆาตกรรมแต่อย่างใดทางเจ้าหน้าที่จึงได้มอบร่างผู้เสียชีวิตนะครับให้กับญาติพี่น้องนะครับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับส่วนข่าวนี้ครับไปดูเจ้าของร้านกาแฟนะครับปิ๊งไอเดียเนรมิตร้านเมืองหิมะร้านแห่งนี้มีชื่อว่าซาลองเดอร์คาลิมนะฮะร้านอาหารและก็กาแฟสไตล์ยุโรปครับตั้งอยู่ถนนอัญมณีนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับได้มีการตกแต่งร้านนะฮะเป็นเมืองหิมะรับเทศกาลวันคริสต์มาสที่ผ่านมาครับให้กับลูกค้าได้มาถ่ายรูปเก็บความประทับใจท่ามกลางหิมะและภูเขาน้ำแข็งครับพร้อมกับรับประทานอาหารนานาชาติอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับโดยภายในร้านนะครับมีการตกแต่งบรรยากาศสไตล์ยุโรปแล้วก็มีการจัด เว้นระยะห่างนะฮะมีทางเข้าออกทางเดียวนะครับตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับของจังหวัดจันทบุรีก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านที่หยิบเอามาฝากกันในช่วงนี้ครับส่วนข่าวนี้ครับไปดูเหตุวิ่งราวทองนะครับกล้องวงจรปิดภายในห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีครับบริเวณเกิดเหตุนะฮะที่หน้าร้านทองโต๊ะกังนะครับเยาวราชจับภาพได้นะครับมีลูกค้าเดินไปมาแล้วก็มีชายคนหนึ่งครับใส่เสื้อสีดำเดินมาขอดูทองคำนะครับกับพนักงานสาวหลังจากนั้นเดินวนไปมานะครับแล้วก็จับดูทองพร้อมกับหันซ้ายหันขวาอีกครั้งพอสบโอกาสพนักงานนะครับเผลอก็ได้คว้าทองคำแล้วก็วิ่งออกทางประตูด้านหน้าทันทีครับแต่ก็หนีไม่พ้นครับถูกจับกุมตัวได้นะครับพร้อมกับของกลางสร้อยคอทองคำหนัก4บาทมูลค่า 121,400 บาทนั่นเองครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับรีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับโดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน1นาทีบอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับเราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้แล้วกลับมาพบกับผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ